ตัวนี้ลองวัดคอมดูนะครับ ขึ้นแล้วลงไม่น่าเสียนะครับ น่าจะขึ้นในวงจรนะครับ ไม่น่าเสียไม่น่าช็อตนะครับไม่มีอะไรช็อต คาดว่า ก็ง่ายๆตรงนี้ลายปิน2ชั้นตัวนี้เข้าบน ก็ต่อตรงนี้เลยนะครับตรงที่ ผ่าน R นะครับตรงนี้จะต่อ โหลดนะครับต่อหลอดไฟ100 วัตต์นั่นเอง ก่อนจะใส่ R ของจริงนะครับใส่ นี่ก็ใส่หลอดไฟฟิลิปนะครับ100 วัตต์นะครับเป็นโหลดให้เข้าก่อนนะครับในวงจร ว่ามีอะไรช็อตอยู่ไหมในวงจรนี้ ต่อตรงขา C6 นะครับ
โอ้ย แล้ว ใส่ละ
คอมนะครับ ขาตรงตำแหน่ง C6 นะครับ แล้วก็มาเข้าบิด อีกด้านหนึ่งที่ผ่าน R พิน2ชั้นนะครับ ไล่มาทะลุฝั่งนี้นะครับ โอ้ปฏิเสธไปก่อนครับไม่ว่างครับถ่ายภาพอยู่นะไม่รับสายนะครับ โทรกับลูกค้านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะเสียบอันปลั๊กนะครับ ตุ่มตามหรือเปล่า คนถ่ายตกใจนะ
อืม
เตรียมวัดไฟกันนะครับ อาจจะมาแค่แวบเดียว
สายเข้าอีกแล้วปฏิเสธเลยเนาะ
ใครเบอร์ไหนโทรมา
ช่างไฟ
ไปเสียก่อนครับไปเสียก่อน ไม่ว่างครับไปเสียก่อนอ่ะ ยัง
อืม
เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ปั๊บ ไฟมาแล้ว มันมาน้อยจัง เป็นที่มิเตอร์ป่ะ ตั้ง 1,000 นะครับ DC มาแล้วนะครับ ไฟ300มาแล้วครับเป็นที่มิเตอร์ หลอดไม่สว่างนะครับหลอดไม่สว่างก็คือไม่มีอะไรโหลดนะอย่างนะครับ วงจรน่าจะทำงานได้ปกตินะครับ โอเค ช่างงง แน่ท่านนี่ <laughs> เพื่อการเห็นได้ชัดนะครับ
ตุ่มมาทิ้งโทรศัพท์เลย
อ๋อ เดี๋ยวนะตอนนี้เดี๋ยว ไม่โหลดนะถอดปลั๊กกันถอดปลั๊กกัน เดี๋ยวดิจิตอลวัดกัน จะวัดไอ้นี่นะครับวัดโวลต์ เมื่อวานนี้ช่างแมวไอ้นี่ผิดมั้งตั้งเล้งผิดซ่อมไปซ่อมมาที่ถ่ายในคลิปอะ ตั้งไม่ตั้งมา AC ตั้งอยู่ DC ว่าอยู่วัด AC ไม่ขึ้น มันอยู่ใกล้กันสับสนมืด วัดก่อนนะครับไฟค้างไม่เอ่ยนะครับบวกลบ โอเค ไม่ค้างนะครับโอเค ก็สรุปว่าไฟจ่ายแล้วนะครับ นี่ต้องหาอะไรมาใส่ก่อนนะครับ R ที่ค่าใกล้เคียงกัน 3.3 โอห์ม 5 วัตต์นะครับ หยุดภาพกัน
โอเค
โอเคครับ ตอนนี้ ช่างแมวก็ได้อะไรมานะครับพอดีที่ร้านก็มีอยู่ 3.9 โอห์มนะครับแต่เป็น 10 วัตต์นี่ 3.3 โอห์มก็ค่าใกล้เคียงกันนะครับโอห์ม แต่วัตต์อาจจะมากกว่านะครับก็ไม่เป็นไรก็น่าจะใส่แทนกันได้นะครับ ก็ใช้ของที่มีอยู่ ก็ดัดขานิดนึงนะครับจะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่แบบ หลบไปด้านในนิดนึง มันจะมีปัญหาเรื่องขามันจะสั้นนะครับ เราต้องโยง ต่อเชื่อมขานิดนึงนะครับ ต่อให้ขายาวนิดนึง ใช้ขา R เก่าหรือขาทันเตอร์ต่างๆมาต่อเชื่อมเอา ขูดหน่อยนะ ต่อบักกีตรงนี้นะครับ บักกีกัน ต่อขาเสริมนิดนึง ตั้งยาว ต้องวิ่งไปเบิกอะไรไกลซื้ออะไรไกลนะครับใช้ของที่มีอยู่นะครับใช้ได้ กัน ไฟกระชากก็ใช้ โอเค ต่อขานะครับ ใส่ตะกั่วให้เยอะหน่อยนะครับ โอเค ลองดึงนะครับไม่หลุดไม่อะไรนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ปอกนะครับก็คือสายไฟ THW เราเนี่ยปอกเอา มาเป็นฉนวนนะครับ ที่มีอยู่นะครับ ปั๊บสวมไปนะเป็นฉนวนนะครับ สายของสายที่ HW การดัดแปลงใช้ของที่มีอยู่นะครับ กันไปโดนอย่างอื่นนะครับ ตัวนี้ก็ปอกนะครับ ปั๊บ โอเคครับ นี่ก็สวมเป็นฉนวนนะครับ กันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ขูดขา หน่อยนะเก็บไว้นานนะครับเก็บไว้นาน เป็นอะไหล่ของทีวีนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ขูดละ ดัดขานิดนึงนะครับ เสียบลงลายปิ้นนะครับ ฝั่งในด้านยาวนะ ลดตำแหน่ง R1 นะครับ R1 R1 โอเคครับ ให้มัน
อืมบัง
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เห็น ดัดขาพับขานะครับดัดเอียงให้มันเสียบกับลายปิ้นนะครับเดี๋ยว จะเสียบเข้าแผงเผื่อจะติดอะไรนะครับ ประมาณนี้ การก็บักกีนะครับ ทีนี้บักกีให้ดีครับ เป็นปิ้น2ชั้นนะครับ ต้องใช้ความร้อนสูงนิดนึงนะให้ทะลุไปด้านบนนะ จากล่างไปบนนะครับ โอเค ดูว่าทะลุไหมนะครับที่บักกีน่าจะทะลุแล้ว เอาชัวร์ๆนะครับ ปิน2ชั้นมันจะเล็กมาก ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยล้างปิ้นอีกทีนะครับ ก็ดูจุดที่แบบ ดู จุดหลวมอะไรด้วยนะมีไหม ของนี่ ตัวนี้ Q1 เป็น switching นะครับ รุ่นนี้รู้สึกใช้เป็นทันเตอร์มั้ง เบอร์นี้ C4236 นะครับ Q1 นะ โอเค ใช่ไหมจะลองเสียบดูอีกทีนะครับ ว่าไฟมีจ่ายมาที่ จุดนี้หรือยัง ไฟ supply ต่างๆทำงานหรือยัง
10 นาทีหยุดนะ
หยุด